เดี๋ยวถ่ายรูปดู
ข้างหนึ่งอยู่ยังไหนพระอาจารย์ถ้าเก้าน่ะไม่มี
ไม่มี
ใครจะมานี่
อ้าว
เออจริงด้วยมันมาอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อันนี้รอยเท้าเดียว
นี่ก็มานี่
มันเป็นรอยตีนแบบนี้เหรอ
เดินมา
มานี่
เดี๋ยว
ตรงนี้
แล้วก็มา
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย ไหนอันนี้ใช่รอยกองกอยไหม
เนี่ย มาอย่างเงี้ยเหมือนก้าวยาวๆดูดกระจึบกระจึบนี่
นี่ดู
มานี่แล้วไปไหนต่ออีก
มันมีข้างเดียว
มีข้างเดียวไปที่ไหนไง
นี่
ต้องบอกว่าเรื่องราวของน้องหญิงเนี่ยคุณผู้ชมมันเหมือนจะจบแต่ไม่จบ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคุณผู้ชมหลังจากที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีเนี่ยได้มีการลงคำสั่งนะคุณผู้ชมให้น้องหญิงเนี่ย หยุดการรักษาและก็หยุดใช้พื้นที่บริเวณที่เขาเนี่ยมีการตั้งขึ้นมาเป็นสำนัก คือต้องแยกก่อนนะผู้ชมว่าทำไมน้องหญิงเนี่ยถึงยังแสดงอิทธิฤทธิ์ได้หรือว่ายังแสดงพลังได้ เพราะต้องบอกว่าเขาเนี่ย หลังจากที่มีคำสั่งออกมาเขาไม่ได้ไปรักษาใครนะฮะ ถ้าเกิดเขาเนี่ยฝ่าฝืนแล้วไปรักษาคนตามที่เขาเคยทำเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะผิดทันทีและน้องหญิงเนี่ยจะถูกทั้งจำทั้งปรับนะผู้ชมก็คือจำนวนเงินเนี่ยก็หลายแสนบาท แล้วก็ติดคุกเนี่ยก็ร่วมๆ7-10 ปี แต่ทีนี้เนี่ยมันยังมีความเคลื่อนไหวของน้องหญิงเนี่ยออกมา ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ผิดนะคุณผู้ชมยังไม่เข้าข่ายว่าผิดหรือว่าไม่ผิด ซึ่งล่าสุดปรากฏว่า TikTok แดนธรรมสุขาวดีเนี่ยคุณผู้ชมได้มีการโพสต์คลิปน้องหญิงและก็อาจารย์ท่านพี่ฮะขณะที่กำลังลงพื้นที่ปรากฏว่าลงไปเนี่ยไปเจอรอยเท้าปริศนา ซึ่งน้องหญิงเนี่ยมีการขึ้นคลิปนะบอกว่า ตามรอยผีกองกอย โลกวิญญาณ แล้วก็ ทหารโบราณหรือว่า ทหารเก่าเนี่ยคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยพอตามไปปุ๊บปรากฏว่าโอ้โหรอยเท้าที่เห็นเนี่ยเป็นรอยเท้าที่ใหญ่มากๆ ซึ่งน้องหญิงเนี่ยก็มีการโชว์อิทธิฤทธิ์ว่ามันอาจจะเป็นรอยเท้าของผีกองกอยเนี่ยหรือไม่เราลองไปชมคลิปดูฮะ
เดี๋ยวถ่ายรูปดู
ข้างหนึ่งอยู่ยังไหนพระอาจารย์ถ้าเก้าน่ะไม่มี
ไม่มี
ใครจะมานี่
อ้าว
เออจริงด้วยมันมาอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อันนี้รอยเท้าเดียว
นี่ก็มานี่
มันเป็นรอยตีนแบบนี้เหรอ
เดินมา
มานี่
เดี๋ยว
ตรงนี้
แล้วก็มา
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย ไหนอันนี้ใช่รอยกองกอยไหม
เนี่ย มาอย่างเงี้ยเหมือนก้าวยาวๆดูดกระจึบกระจึบนี่
นี่ดู
มานี่แล้วไปไหนต่ออีก
มันมีข้างเดียว
มีข้างเดียวไปที่ไหนไง
นี่
นี่
จาง
มานี่
แล้วก็มานี่
มาตรงนี้มาตรงนี้
จะเป็นแถวมาอย่างเงี้ยมาเงี้ยอาจารย์ดูดไง
นี่นี่ นี่
อยู่แถวนี้อยู่ตรงไหนบ้านเราอยู่นี่
นี่ไงไล่มัน
เออ เออ เออ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยนะมาถึงแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวไปช่วย
นี่ไงรอยกองกอยนี่ไง
ไป
ทำไมมาบีบคอน้องหญิงล่ะ
ยืนยันไง
อันนี้ใช่ยืนยันไหม นี่ไง มียืนยันด้วยเพราะน้องหญิงบอกว่าใช่รอยกองกอยไหมเนี่ย
แล้วอาจารย์เลยสะอื้นไง
ก็น้องหญิงถาม ใช่ใช่จริง
อยู่ตรงนี้เหรอเจ้าค่ะ
ตอนนี้เหรอเจ้าคะ
ถ่ายคลิปยัง
ไม่ใช่
พี่ปุ๊
นู่น นี่ไล่มันฝั่งนี้ เพราะเป็นเขตเนี่ย
เราจะเดินไปดูบ้านไหน
เขาเอาพาให้ไปนั่งรออยู่ตรงนั้น เขาบอกว่าถ้าช่วยเขาเขาจะให้เห็นเขาก็บอกว่าอย่างนี้
ตรงนี้แหละ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆสถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ